จ้าสวัสดีครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
หมูจุ่ม
โอ้ยหมูจุ่ม
ดังได้วันนี้อยู่ไหม
หมูจุ่ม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 แซ่บขนาดอ้าวแซ่บอ้าว
แซ่บจนอดใจบ่ไหวอ่ะ
น้ำจิ้มยังก่อนนี่
ว้ายมีหนูมาเยี่ยม
หึ
นะ
เอ้ยเอ้ยอันนั้นยังก็เริ่มซื้อมันไหนยังก่อน
นะ
อหย่างตะไคร้
น้ำ โมเมนต์น้ำจิ้มซื้อมันนี่ไหม
สูตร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 
ใช่เหรอ
สูตรหยังก็
ไอ้น้ำจิ้มชื่อมันอะไรอ่ะ
อันนี้ขวดละรับ
เออเออ
บ่แล้วลานลาดหญ้าบุล่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
เออ
ราเมน
ลาเมงลาเมง
เออราเมงราเมงอ้าวชิมชิม
เออ น้ำจิ้มราเมงกะอืม
พี่ก็
มากคล้ายๆครับพริกแกง แต่ว่า
นั่นแหละแหละ
ความหวานออกนิดนึงความเข้มออกนิดนึงอู้
เอาเอาชิมชิม
แต่หอมตะ
กลมกลม
ชิมชิม
หอมตะไคร้บ้านเฮา
หอมแต่ไข่มาเท่าเด้อ
เอาชิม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 เอาเอา
เสร็จเอามามาจากโกกิ
เอาชิม เออนั่นแหละโอซาก้าโอซาก้า
โอเคโอเคมาก
เออเออ
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
ไอ
เอา
อืม
เอา
เรา
เอาเอา
เราไปใส่ละ
เป็นไงบ้างครับบังแซ่บปะ
บังไว้มาเศร้าบอก
มันบัง
ว้าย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 
บัง
โทษทีโทษทีโทษที
บังเลบังร่อนที
เย่ว่าไงครับ น้องชายเอ้ย แซ่บ
สุดยอดครับ
อ่าว่าไงเพื่อนเอาชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย
เดี๋ยวผมไงก็ขอลองจิ้มก่อนเนาะ
ผมไม่ได้นอน
อ่าเพื่อนว่าไงว่าไง
ข่อยไม่ได้นอนย้อนไปเปิดไล่เบิ้งนี่แหละ
เอ้ย
รู้สึกว่ารสชาติกลมกล่อม
เอ้ยแซ่บ
น้ำจิ้มอะไรที่น้อง น้ำเมง
โอ้โหแซ่บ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 
พี่ พี่ไม่ต้องตอแหลเล่นเสียงนี่เอาธรรมชาติ
จะ คล้ายๆเหมือนใน เหมือนพริกแกงหน่อยเนาะออกมีกลิ่นตะไคร้เยอะๆแต่รู้สึกว่าเมนูนี้อร่อยมากอร่อยอร่อยอร่อยครับ
อ่าจัดหน่อยจัดหน่อยจัดหน่อย จัดหน่อยน้องจัดหน่อย อ่าไม่เอาเชฟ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 จัดหน่อยเชฟจัดหน่อย
ผ่านผ่านผ่าน
แล้วก็บอก
น้ำ
โอเคโอเค เชฟจัดหน่อยครับอ่า
อธิบายไปด้วย
นะครับ น้ำจิ้มมาจากซัปโปโรมาผสมกับน้ำจิ้มหมูจุ่มบ้านเรา
อ่า อ่า นี่ครับนี่นี่นี่เชฟเชฟเอามาจากเอ่อญี่ปุ่นญี่ปุ่นซาปโรคนเดิมนะครับ
มีไม่เยอะ มีไม่เยอะ
เชฟที่ที่ย่างซี่โครงหมูเมื่อวันก่อนนะครับ เป็นไงเป็นไงเชฟ
เอ้าวันวันได้ดงเหรอวัน
โอ้
ต้องมาลองครับ
นั้น
โอ้โหนี่เชฟมาจากซาปโร
บอกไม่ได้พูดไม่ถูก
นี่ญี่ปุ่นเลยครับเนี่ย
อร่อยนี่ซดน้ำตามอ่ะ
นี่โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย
นู่นนู่นไปนู่นด้วย
อ่า
ว้าย
ไปนู่นดิพี่พี่ถวายหน่อย
อือหือ
น้องๆพี่ถวายมันหน่อยแล้วก็
เอ๊ะ ฮะหลวงน้องแม่ง
บอกสรรพคุณว่าเป็นยังไง
หลวงน้องแม่งเล่นเล่นเล่นอย่างเดียวเลย
ไม่เกี่ยวเขาไม่เล่นเกมแล้ว
นี่ โอ้โหสุดยอดเลยนี่ครับ พี่น้องครับโอ้โหแสบแสบแสบขนาดเลยครับ พี่น้อง
ไม่ต้อง
โอ้ยมากินน้ำกันเด้อโอ้แสบขนาด
เอ้ยเป่าเลยเลยเลย
อยากขนาดชักขนาดนี้
โอ้แสบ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 พี่น้อง
เป่ากันเป่ากัน
โอ้นะเพื่อนเพื่อนฝูงก็กลัวจะลวกปากอีก
ไม่ต้องเป่า ไม่ต้องเป่า โอ้ย
เป่าก่อน
อย่าว่าโฟมเลย
โอ้โหมันร้อนจริงป่ะ
ไม่ร้อนอ่ะ
ไม่เท่าไหร่
ลวกปากเลยครับ
ไม่ลวกไม่ลวกจริง
ไม่เท่าไหร่
อืม
ๆไม่ไม่เลย
ไม่จะว่าเสาเลย
อ้าวเสียรักทำทีไรผมซดผมไม่เคยบอกว่าร้อนเลยนะ
โอ้ยมันร้อนจริงๆนะมันลวกปากเด้ อ
ไม่ไม่เท่าไหร่
แซ่บแซ่บแซ่บอ่าอ่าอ่าเอาจิ้ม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 ไม่แซ่บเด้อแซ่บแซ่บแซ่บไม่
กินต้องกินกันดีตายเมื่อเด็ก
ตายเหรอ
อ่าแซ่บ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 เอาชิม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 โอ้นี่สั่งสั่งสั่งตรงมาจากเจแปนญี่ปุ่นเด้อเนี่ย
นี่นี่มัน
อันนี้น้ำจิ้มปลาหมึกนี่
กินปลาหมึก
อืมเนี่ยเชฟเขาโอ้โห สั่งมาจากซาโปโรเลยเนี่ย
ซัปโปโร
ซัปโปโรซัปโปโรซัปโปโร
ครับนี่นี่ไอซาโปโรนี่ไอเมืองเดียวกับไอชนาธิปสงสมอะที่ไปเล่น
ใช่
ไอ
โน
ฟุตบอลอยู่สโมสรอะเนี่ยเนี่ย
ญี่ปุ่นเหรอญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ย
ถ้าซัป
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช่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 
เซาเซาปาโลต้อง
น่าน่าน่านี่แหละนี่แหละเชฟเชฟ
บราซิลบราซิล
นี่บอกว่าญี่ปุ่นบราซิลที่ไหนอะไรเนี่ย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 เชฟมาจากซัปโปโรเลยเนี่ยปึ๊
ลองไปดูคลิปได้เลยครับ ที่ชนาทิพย์อยู่นี่ชนาทิพย์ไม่ได้กินแบบนี้นะครับ
เออ เออชนะที่มันมันมันไม่ได้กินแบบนี้มันมันต้มน้ำเปล่าๆ
ข้าวเหนียวปั๊มจ้ำปลาแดก
เอออ่าอ่าเนี่ยแซ่บ
แต่ชนาทิพย์กินดีกว่านี้
กินเบียร์ <laughs> หยอกครับหยอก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 ครับ FC ครับเนี่ยแซ่บแซ่บแซ่บครับ เนี่ยดูสีสันที่ครับเนี่ย
เอาแม่มาทดจะโบกแม่
สวยงาม สวยงามสวยงามครับโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บเด้อมาเด้อพี่น้องเด
กิน้แม่กินแม่จะชอบกินห้ลายๆหิวเขากิน
อ โอ ยแซ่บขนาด อืมมาเด้อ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 แซ่บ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 ขนาดเนี่ยมามามากินกันเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเขากินนี้หลายยิ่งแล้ว
อืม
ตอนตอนนะตอนมาม่านะ
มามามาพี่น้องเอ้ยมามามาแซ่บขนาด
ดึง ดึงรถ
ตัวตึง ตัวตึงตัวไม่เห็นยัง
อืม อืมมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ไหน
ไอ้ติดคุกตั้งไอ้ไอ้ล่ำจ้าพนมเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเออแซ่บแซ่บแซ่บขนาดเลย
เดี๋ยวแต่ไม่ทันไม่ทันพอ
ตัวตึงอ่ะ ไอ้ที่เหมือนจ่าพนมอ่ะแต่ไอ้มวยอ่ะ โคตรตายตัวนั้นอ่ะ
เออ
ตัวตึงตัวใหม่อ่ะ
โอ้นึกว่าไอ้ตัวตึง <laughs> นึกว่าไอ้ตัวตึงอยู่พัทยา
ไม่ใช่ โอ้โหเข้าคุกเข้าคุกยังต่อยมวยอยู่เลย
คนละตัวคนละ
โอ้โห เบสิกดี
โอ้ไอ้ที่ไอ้ไอ้ที่อ้า
จะ อ่า
<laughs> ไอ้ที่พี่ส่งไปใช่ไหมโอ้ยหามเงย
ใช่เออ ตัวตึงตัวนี้ตัวใหม่ไง
เอ อโอ้นี่แหละจุดจบสายแข็ง โอ้โอ้แสดงว่าไอ้ไอ้นี่เป็นคนเปิดดูคนแรก
ตัวตึงอ่ะโอ้โห
เออ ไอ้ที่แบบโอ้ยจึ๊ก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 อยู่ในกรงใช่ไหม
ของใหม่ไง เออ อ่าจ่าพนมอ่ะ
เออโหว่าแล้ว
เอาไอ้เลยกระโบก
เจ้าอันนี้เจ้าพนมเป็นนี่
เออจ้าพนมเปญเด้
เอาเอา จะไปพออย่างหรอกนี่ไงนี่ไงตัวนี้
อโอ้แสบคักแสบคักแสบคัก
มวยเจ้าพนมยี่ลำนี่เจ้า
เดี๋ยว
มาเด้อครับพี่น้องเด้อโอ้ยแสบขนาดเลยเนี่ย
พนมเป็น
ก็ใจเย็นๆตี
อยู่ตัวไหนก็
อืม
ถูกตัว
มา
โอ้ยเล่าเล่าโบสนของมันนี่
ซื้อปืนมา
แสบแสบเลย
เล่า
เอาวะ
เล่าถือธรรมะธรรมะหลาย
เดี๋ยวยิงแม่มาละ
อืม
ธรรมะกินกระบาล
แสบขนาดเลยนี่กำลังหอนๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ซึกบ่มีมือ
กวน เมียคอยพยายาม
แสบแสบครับ
บ่มีเลิกนะ
บาพวกขี่บา
พี่น้องเนี่ย
ซึกบ่มีเลิก
โอ
เกือบคน้หัก
ธรรมะกินกระบาลหมด
แสบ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 เด้อพี่พี่น้องเอ้ยมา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 เนี่ยแสบแสบโอ้
เอาเราคือหาของ
มันอยู่ในนั่นแหละตอน
อืมพอแล้วไม่ใช่ ไอ้ไอ้นั่นมัน
ใช่
เสี่ยงจี้
เออเซงจี้เซงจี้ตอนแรกมาชินน้ำพี่
เราก็หาผัว
คอยคอยไปหั่นไง มันใหญ่ ไม่งั้นเจ้าก็ได้จะกินคนเดียว
ไม่รู้กูเจอก่อน ไม่รู้กูเจอก่อน มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บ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 
เป็นไงบ้าง อยู่ในกวางกระล่ำไปเลยเลย
จับจับ
เตะกวางเตะ
ฮะ
อืม
ผมมาเขาไฟ
อะไรอยู่มั้ง
เตะกงอ่ะเตะชู
แซ่บครับแซ่บครับพี่น้องเอ้ยมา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 แก่ข้าวแก่ข้าวแก่ข้าวขวดไปไหนวะ
ได้ตัวเตะอะ
อะไรพี่
ขวดขวดขวดมามาแก่ข้าวแก่ข้าวพี่น้องเออมามาพี่น้องเอ้ยมามาแก่ข้าวแก่ข้าวโอ้ยพี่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 
คุณนึกไปหา
โอ้ยข่อยใส่ให้ข่อยบ่ได้ใส่โซดา
มามาเด้อมาเด้อแก่ข้าวแก่ข้าวเดี๋ย
นั่นกินบ่รู้เนี่ย
เอ อ
ยกเสยอ่ะ
แก่ข้าวแก่ข้าวพี่น้องเอ้ยมามามากินน้ำกันเออ
แต่ให้แต่ให้ดีกว่านี้ต้องอันนี้แก่ข้าวกว่า
คือเก่า
ว้ายว้ายที่บรถว้า
นัวพร้อม นัวพร้อม
เว้ยมามามาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกัน
มันต้องติดเตาเรื่อยๆนะน้อยๆ
แก่ข้าวแก่ข้าวแซ่บแซ่บแซ่บครับพี่น้องเอ้ย
อ๋อหมอดินเลย
มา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 
เพราะพวกพวกพวกอันนี้มันมันมันเป็นจังซี่
นี่นี่เด้อดีเด้อพี่น้องมามาแก่ข้าวแก่ข้าว
นะ
ที่เสือเล็กมันมีหมอดินอยู่มันไปใส่
โอ้
ไม่น่า
หมอดินตะกี้ที่เอาข้างไว้
โอ้แซ่บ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 
ไม่น่ามา
มันบ่ใส่น้ำ
พี่น้องเอ้ย
ร่วมเมื่อหรอ
บูหรอก
กินเส้นแม่จะจอบมันอืดอะนะ
โอ
ไม่น่ามาร่วมไปแล้ว
โอ้ยแซ่บ
้ย
หมอดิน
ขนาด
อินไหนเนาะ
ไม่น่าบ้าไปแล้วหมอดิน
ถ้าลูกสาวอะก็ใช่
โอ้ยนี่มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เออแมนเราไป
แซ่บขนาด
ต้มมาแมนเหรอ
บอกมันมีสองอันไม่มีเดี๋ยวเล็กนั่นเอาไปมันต้มตอนนั้นเห็นกินหมูจุ่มกันดีอย่าง
อื
โอ้ยเอามาใส่น้ำมัน
ม
ตะกี้คิดเลยนะคิดว่าจะไปเปิดขวดแล้วกินเลยนะ
ถังแตกที่ไป
โอ้โหแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
เหมือนเรากินเบียร์ขวดไหม
มาเด้อมาเด้อ
อืม
ป้าดปรุงเลยแหละ
มีเราเรื่องไม่น่าภาคขนง
โอ้แซ่บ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 
จริงๆเนี่ยมันมันบ่เป็นว่าที่อุบัติเหตุอุบัติเหตุก็นี่เด้อ
มาอ่ะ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 มาไงมาไงเชฟอ่ะ
นี่ กระหลำครับ ยูสุยูสุ
คน อ๋อเขาเอาไปสั่ง
บื้อแซ่บบ่ล่ะ
มันต้องถึงคือ
อืม
บื้อสุดยอดสุดยอดเออไปไงไปไงไปไงแซ่บบ่แซ่บบ่
ไอ้ตอนบ้าน
ครับสุดยอดเลยครับผม
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
น้ำผีไทยเนาะ
เออบัดที่นี่ปลูกปุ๊บซุ่มมันน้ำไปสร้างนี่บัดจะเฮ็ดให้ตอนเมื่อเฮ็ดตอนเด็กๆเฮ็ดให้ไฟใหม่จอเฮ็ดให้ไฟใหม่นี่
อืม
ออกจากก่อนออกจากก่อน
โอเคเด้อ
เอาบวงนี่บวงบวง
บวงบวง
โอ้ยไปเลี้ยวเบิ่งยังหวย
ยกยกส้นเนี่ย
บ่ติครับที่
มันหวยยำลำไย
ที่หาบวงหาบวง
เอา
บวงนี่
พี่น้อง
กินมาแซ่บบ่
บวงนี่บวงนี่คืออะไรครับพี่
อันนี้จากคุณเด้อ
บวงนี่คืออะไร
ว่า สตปลาวเขาพุ่นล่ะพี่น้องบ้านทางพี่
เอ อเออสปปลาว
อันนี้มัน
ฝากถึงสปปลาวด้วยเด้อ
สีแซ่บคือบ่แซ่บกับบ่ฮู้เด้อ
แปลแปลให้ฟังหน่อยครับบ่วงนี่คืออะไรครับบ่วง
เออเอาแซ่บ
บวงเนี่ยก็ถ้าเป็นภาษาไทยเขาก็สิเอิ้นว่าซ่อน
อ๋อ
เออครับเอาชิมมั้ง
ถ้าเป็นทางบ้านขน้อยก็สิว่าบวง
เอาชิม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 
ถ้าบ่หอยจิบจี้ก็สิว่าอีกแบบหนึงได้บัดนี้
เออเอออ่ะ
บวงหอย
เจ้า
เออ
กันหน่อย เจ้าใครมากค่อยก็ใครไป
เออหอยจิบจี้กับหอยเล็กใช่ไหม
บ่แม่นเด้หอยจิบจี้นี่คือหอยหอยหอยกาบ
หอยเล็กใช่ป่ะ
บ่
หอยกาบ
ชาวบ้านชาวบ้านก็น้อยบ่ได้เอิ้นว่าหอยเล็กเด้บ้านก็น้อยว่าอีหอยน้อย
โอ้ย
เย้
แสดงว่าหอยมีมารยาทบ่กินหอยกาบ
ไหกราบ อืมไหดีไหงาม
อ่ะเอาชิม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 แซ่บบ่แซ่บบ่
อู้มาจากสปปลาวหมดละเด้อคุณอะ
เอาชิมชิมชิมแซ่บบ่แซ่บบ่เอาชิมชิมชิมรีวิวให้
สวัสดีเกต เดี๋ยวสิ สิทีมว่าว่าสิแซ่บบ่แซ่บ
บ่บ่ซิมย่างกินเนี่ยมา
อ่าแซ่บบ่แซ่บบ่ขันแซ่บก็บอกว่าแซ่บเด้อขันขันบ่แซ่บก็บอกว่าบ่ต้องบ่บ่แซ่บ
เติบเติบ
เอ้ยแซ่บบ่ล่ะเอ้ยแซ่บหลายคักขนาด
เติบเลย เติบเติบแพงก็เติบแพงก็คือบางบ้านก็น้อยเนาะแต่ว่า
เอ้ ย เอ้ย เอ้ยแซ่บคักบ่ล่ะ
แซ่บอีหลีแล้ว
เอ้ ยอีหลี
อืม